สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งรถสวย Eco Car นะคะ สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือจะเป็นช่องทางแอดมินของช่องทางธอร์ออโต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กับรถสวยๆคันข้างๆนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่บอกเลยว่าหายากมากๆนะคะสำหรับสาวกเอาใจนะคะมิตซูบิชินั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถปี 2018 นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ และเป็นรถเก๋งรุ่น Limited Edition ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ที่ธอร์ออโต้เรามีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถเก๋ง Eco Car นะคะ ขนาดเล็กนะคะ แบรนด์ Mitsubishi แบรนด์รองแต่บอกเลยว่ารุ่นของเขาไม่เป็นรองใครแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Mitsubishi mirage นะคะ 1.2 Limited Edition นั่นเองนะคะ เป็นตัวรถสีขาวหลังคาดำนะคะ บอกเลยว่ามองเผินๆนะคะ เหมือนรถมินิคูเปอร์เลยนั่นเองนะคะ แต่เป็นรถแบรนด์ Mitsubishi ออกแบบมานะคะ ให้รูปทรงดีไซน์ดูน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ราคาตั้งขายเพียง 330,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อรายละเอียดนะคะเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เข้าเงื่อนไขสามารถตรวจสอบอาชีพได้นะคะ เอกสารชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าออกรถกับทางธอร์ออโต้ออกรถง่าย รับรถได้ภายในวันนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย คันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi mirage นะคะ ปี 2018 นะคะ ตัวโฉมเขาเนี่ยจะเป็นโฉมเกือบปัจจุบันแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตาสัญลักษณ์นะคะ ของตัวมิตซูนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ แล้วก็กันชนล่างเนี่ยจะมีตัวโครเมียมนะคะ ตัดกับในส่วนของตัวสีดำด้านด้วยนั่นเอง ได้ไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัว Black Edition นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่นนะคะ Limited Edition นะคะ ลูกค้าจะได้ไฟโปรเจคเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีไฟ Daylight นะคะ ในชุดโคมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอกลักษณ์เขาเนี่ยบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถกันบ้างนะคะ สำหรับนะคะตัวบอดี้ด้านข้างเองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แก้มข้างของเขานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จะมีในส่วนของตัวจุดนะคะเป็นสติกเกอร์ของตัว Black Edition นั่นเองนะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแม็กนะคะ ของเดิม Mitsubishi เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กก็จะเป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางเดิมติดมากับตัวรถนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นยางปี 2018 ตรงปีของเขาเลยนะคะ แต่ก่อนส่งมอบนะคะ ของเราก็จะมีการเช็คเปอร์เซ็นต์ยางในการดูแลก่อนส่งมอบนั่นเองนะคะ แต่หลักๆที่สมมติจะให้ดูคือในส่วนของตัวซุ้มล้อภายในกิ๊บยึดนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว โช้คนะคะเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีตัว โครงสร้างนะคะบิดเบี้ยวนะคะ เพราะว่าปกติรถธอร์ออโต้ของเรานะคะ เน้นรถสวยคัดเกรดนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันนะคะออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ ในชุดของกระจกของเขานะคะ มองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นกระจกแบบ black นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวหลังคานะคะ ได้เป็นหลังคาดำนะคะ รุ่น Limited Edition นะคะ ตัวขาวหลังคาดำบอกเลยว่าเอาใจวัยรุ่นนะคะ เป็นรถขนาดเล็กน่ารักนะคะ ของแบรนด์ Mitsubishi เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะคะ รีบโทรติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับตัวกระจกนะคะแท้เดิมนะคะของ Mitsubishi นะคะ แล้วก็สำหรับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลย แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้ข้างหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นั่นเอง รถ Eco Car นะคะ ตัวเครื่อง 1.2 นะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นตัวรถเบนซิน คันนี้รองรับน้ำมัน E85 เป็นที่เรียบร้อย อัตราการกินน้ำมันนะคะ อยู่ประมาณ 18-20 โลลิตรนั่นเองนะคะ ใช้รถในตัวเมือง บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์นะ เอารถเก๋งผ่อนถูกผ่อนประหยัดไปใช้งานได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถขนาดนะคะน่ารักเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ รุ่นยอดนิยมด้วย คันนี้นะคะ รถปี 2018 จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ดูอย่างรูปทรงข้างหลังของเขาเองนะคะ ก็น่าใช้งานเช่นกัน เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัวบอดี้ข้างหลังกันบ้างนะคะ ได้ในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ สีดำนะคะ เหมือนกับหลังคาเลย ได้ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวบอดี้รถนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟทับทิมคู่ล่างไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวสวยๆแบบนี้ทั้งสองฝั่ง ในส่วนของตัวชุดไฟข้างหลังเป็นแบบ LED นะคะ เป็นไฟหลอดไส้นั่นเอง ให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยร้าวนะคะ เดิมๆนะคะ รถปี 2018 แล้วก็เดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของตัวภายในนะคะว่าพื้นที่นะคะของรถเก๋งนะคะ ขนาดเล็กเป็นยังไงนะคะ สำหรับพื้นที่ข้างหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวถาดยางรองนะคะ อันนี้ติดมากับตัวรถเลยเป็นของตัว Mitsubishi นะคะ แล้วก็สำหรับพื้นที่ของเขานะคะ มองอย่างนี้เหมือนที่จะน้อย แต่เบาะนะคะ สามารถพับปรับลงไปได้นั่นเองนะคะ หลักๆเลยของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของตัวเครื่องมือนะคะยางอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นตัวเครื่องมือแม่แรงนะคะสำหรับยางอะไหล่นะคะ จะอยู่ข้างใต้นะคะ อีกชั้นหนึ่งอันนี้จะเป็นยางอะไหล่ของเขานะคะ เป็นล้อกระทะนั่นเอง สำหรับนะคะ ลูกค้าที่มองหานะคะ รถสวยนะคะส้มโอบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถปี 2018 เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ น่าใช้งานมากๆเลยและในส่วนของตัวการพับเบาะนะคะ เดี๋ยวส้มโอทำการพับให้ดูว่าการใช้งานนะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีพื้นที่ยังไงบ้างนั่นเอง ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สามารถพับปรับลงได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัวพื้นที่ของตัวรถนะคะ ว่าถ้าลูกค้าเน้นในส่วนของตัว บรรทุกนะคะ สัมภาระนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่แบบนี้ได้เลย แบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวพื้นที่นะคะ ในการเก็บสัมภาระให้กับลูกค้านะคะ เวลานะคะ ถ้าลูกค้าเน้นนะคะบรรทุกของบอกเลยว่ารถเก๋งอีโคคาร์ขนาดเล็กเอาอยู่นะคะ เป็นรถนะคะ ขนาดเล็กนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูก็จริง แต่พื้นที่นะคะ ไม่เล็กตามขนาดรถเลยสำหรับลูกค้านะคะ เริ่มทำนะคะ ในส่วนของค้าขายออนไลน์ ต้องเน้นขนของนะคะ หรือว่าเน้นบรรทุกของขนาดนี้กำลังดีนั่นเองนะคะสำหรับพื้นที่นั่งนะคะ ก็สามารถนั่งสบายนะคะ เดี๋ยวส้มโอปรับเบาะในส่วนของตัวรถนะคะ ให้ดูว่ามีพื้นที่นั่งประมาณไหน สำหรับพื้นที่นั่งนะคะของรถนะคะ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้เลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ไม่แน่นไม่อึดอัดด้วยสำหรับนะคะเบาะเองก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ รุ่น Black Edition รุ่นตัว Limited Edition นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะสีดำตัดด้วยกับเบาะสีแดงนะคะ ได้เป็นด้ายแดงรอบคันนะคะ เบาะสวยๆทรงสปอร์ตนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ภายในดูหรูหราด้วยสำหรับลูกค้าที่นะคะ ชอบภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด เดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว 1.2 Limited Edition นะคะ ตัวกุญแจนะคะจะเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเราสตาร์ทเนี่ยจะเป็นตัว Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Push Start ปุ่มจะอยู่ด้านนี้เลย เวลาเราสตาร์ทนะคะ สามารถเหยียบที่เบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start แบบนี้ได้เลย ให้ดูไมล์นะคะ อันนี้จะเป็นไมล์ปัจจุบันของรถเลย ไมล์เพียง 56,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รถปี 2018 ไมล์น้อย รถบ้านมือเดียวนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆสำหรับนะคะในส่วนของตัวออปชันนะคะ ของตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ เดิมของ Mitsubishi เลยนะคะ เป็นตัวจอ DVD นะคะ แบบสัมผัสนะคะสำหรับตัวจอนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าปรับได้นะคะ ลูกค้านะคะชอบ แบบ ถ้าลูกค้าชอบแบบจอ DVD นะคะ อันนี้ได้จอ DVD เรียบร้อยแล้วเชื่อมบลูทูธได้นะคะ อันนี้ก็จะมีช่องในส่วนของตัวการเชื่อม USB ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยเลยหัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นตัวหุ้มหนังนะคะ ตัดกับด้ายแดงนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ พื้นที่นั่งสบายนะคะสำหรับตัวรถนะคะ Eco Car นะคะ พื้นที่นั่งขนาดนี้ถือว่าเป็นพื้นที่นั่งขนาดกระทัดรัดเลยสำหรับตัวพวงมาลัยเองนะคะ ก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายได้ปรับเปลี่ยนโหมดจากพวงมาลัยได้ แล้วก็จะเป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ของตัว Mitsubishi เดิมเลยนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ รอบของตัวพวงมาลัยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าใช้ออกแนวสปอร์ตนะคะสำหรับตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชัน การพับกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีตัวระบบป้องกันการลื่นไถลอยู่ด้านนี้ด้วยนั่นเองนะคะ central lock นะคะ การพับปรับกระจกนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้เลย ก่อนส่งมอบนะคะ อย่างที่แจ้งเลยเราจะมีการ test ระบบนะคะ ให้กับลูกค้าก่อนด้วยนะคะสำหรับที่บังแดดนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเลยสำหรับเพดานเนี่ยรถปี 2018 ถือว่าเป็นรถที่สะอาดมากๆนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างรักรถเลย และตัวรถก็ได้มีการปรับสภาพทำสปาให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บรับรถได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เก็บรายละเอียดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลย มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่อง 1.2 นะคะ ของตัวนะคะ Mitsubishi เลยสำหรับนะคะ ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบนั่นเอง ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ หลักๆที่ส้มโอจะให้ดูคือห้องเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ตัว mark สีโรงงานนะคะ ดูด้านนี้เลย รถปี 2018 mark สีโรงงานชัดเจนแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องรับประกันไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวคานหน้านะคะเม็ดอาร์คยังกลมสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟแท้เดิมนะคะ ของมิตซูเลย ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้าชอบความเดิมรถบ้านนะคะส้มโอมองว่าคันนี้เป็นรถสวยน่าใช้เลยนะคะสำหรับการดูแลปกติ maintenance นะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้านะคะ ดูแลในส่วนของตัวของเหลวให้ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ แต่สำหรับคันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็การดูแลส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเน้นนะคะ ในส่วนของตัวการปรับสภาพนะคะ ก่อนส่งมอบเป็นหลักเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นห้องเครื่องนะคะ รถปี 2018 ที่สวยอีกหนึ่งคันนะคะ อย่างตัวฝากระโปรงเองนะคะ ก็ไม่มีรอยพวกคราบไม่มีคราบฝุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์มอก.อักษรชัดเจนนะคะ แบบนี้เลย ถือว่านะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบความเดิมของตัวรถนะคะ และเป็นรถรุ่น Limited Edition นะคะส้มโอแนะนำคันนี้เลย ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ Mitsubishi นะคะ Mirage 1.2 นะคะ ตัว Limited Edition สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ไมล์เพียง 56,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะ ราคาตั้งขาย 330,000 บาทนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ